You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆ แค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพ ขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่วายยอมแล้วจ้า แกรี่ เนวิลรับเจ็บปวดนะครับเห็นลิเวอร์พูลขึ้นเต็งหนึ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แกรี่ เนวิลนะครับอดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากที่เห็นคู่อริตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมารั้งจ่าฝูงตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษและกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปครอง เนวิลกล่าวว่าผมคิดว่าตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเดียวที่สามารถหยุดลิเวอร์พูลได้ผมดูลิเวอร์พูลเล่นบน iPad ของผมในเกมที่พวกเขาบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5-0 พวกเขาไม่จำเป็นต้องเล่นได้ดีตลอดทั้งเกมแต่ก็คว้าชัยชนะได้ ผมบอกไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องเล่นได้ดีแต่พวกเขามีแนวรุกที่พร้อมที่จะทำลายล้างคู่แข่งและมีความสามารถในการทำประตูได้อยู่เสมอ โมเมดซาลาห์ชนะเหลือเชื่อจริงๆพวกเขายอดเยี่ยมมากผมชอบหลุยส์ ดิอาซมานานแล้วส่วนโคดี้ กักโปก็พัฒนาขึ้นมากและซาลาห์ก็คือนักเตะระดับโลก พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อไปอยู่ในจุดที่ต้องการพวกเขามีความมั่นใจพัฒนาขึ้นในทุกสัปดาห์และผู้จัดการทีมก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมันทำให้ผมเจ็บปวดที่ต้องพูดแบบนั้นออกไปตอนนี้พวกเขาเป็นทีมเต็งอย่างแท้จริงและอาร์เซนอลเป็นทีมเดียวที่สามารถหยุดพวกเขาได้ เมื่อต้นฤดูกาลผมมองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมเต็งดังนั้นผมจะยังไม่เปลี่ยนแปลงความคิดในตอนนี้ผมจะยึดมั่นกับมันแต่ลิเวอร์พูลมีโอกาสมากจริงๆนี่เป็นหนึ่งในผลงานการคุมทีมที่ยอดเยี่ยมจากอาร์เนอ สล็อตและไม่มีใครคาดคิดว่าแมนซิตี้จะหลุดจากวงโคจรรวมทั้งตัวผมด้วย ผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับความเจ็บปวดในฤดูกาลนี้หลังหมดยุคของเจอร์เก้น คล็อปแต่การที่พวกเขามายืนในจุดนี้ได้มันน่าทึ่งมากมันเป็นครึ่งฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมและลิเวอร์พูลก็กลายเป็นทีมที่ยากที่จะเอาชนะ พวกเขาจะสนุกสนานไปกับเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้กองหน้าของพวกเขาพร้อมที่จะฉีกแนวรับคู่แข่งเป็นชิ้นๆและสิ่งที่น่ากังวลสำหรับผมก็คือมันทำให้ผมนึกถึงยุคที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในจุดพีคที่นักเตะภายในทีมต่างมีความสุขด้วยกันเมื่อทำประตูได้รอยยิ้มเล็กๆน้อยๆและความสัมพันธ์ต่างๆนั่นคือสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณมีความแข็งแกร่งในฐานะทีมเรารู้ว่าทุกคนต้องการทำงานให้ดีแต่เมื่อเพื่อนร่วมทีมของคุณทำประตูได้และคุณมีความสุขกับพวกเขาพอๆกับที่คุณทำประตูได้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มีความหมายมากๆแต่ความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลคือเวอร์จิล ฟานไดค์ต้องรักษาความฟิตเอาไว้ให้ได้หากพวกเขายังคงฟิตอยู่มันก็มีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะ ก็ถือว่าออกมาพูดได้ดีนะจ๊ะนายแกรี่ เนวิลอ้ายให้อภัยตัวเด้อถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นนะครับเคยออกมา วิเคราะห์วิจารณ์ลิเวอร์พูลแบบไม่เข้าหูแอดมินก็ตามนะครับแต่ครั้งนี้ให้อภัยนะครับว้าวได้ดี ด่วนสื่อเลื่อนปูดเคียซ่าซอลานลิเวอร์พูลหวนซบทีมเกาโชโซราอิตาลี กาโชเมกาโตนะครับสื่อชั้นนำในประเทศอิตาลีประโคมคำว่าฟาเรดิโกเคียซ่าปีกเลือดมักกะโรนีของลิเวอร์พูลพยายามที่จะหาทางย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในตลาดนักเตะรอบนี้แม้เพิ่งจะย้ายจากยูเวนตุสมาเล่นกับหงส์แดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามนะครับปัจจุบันดาวเตะในวัย 27 ปีนะครับต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนอย่างหนักหลังได้รับบาดเจ็บรบกวนตลอดเวลาและเพิ่งมีโอกาสลงเล่นในสีเสื้อลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ 4 เกมรวมแล้วในเวลาในสนามเพียงแค่ 123 นาทีเท่านั้นโดยเกมล่าสุดนะครับที่เจ้าตัวได้ลงสนามก็คือศึกคาราบาวคัพที่บุกไปชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-1 เมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและถือว่าเป็นการลงเล่นเกมแรกในรอบ 3 เดือนขณะเดียวกันนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกไปอัดเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5-0 นั้นเคียซ่าก็ถูกตัดชื่อออกจากทีมโดยกุนซืออาร์เนอ สล็อตอธิบายว่าแข้งอัสซูรี่ยังมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายและต้องแยกซ้อมเรียกความฟิตอีกสักพักเพื่อปรับตัวกับความหนักหน่วงของฟุตบอลอังกฤษจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เคียซ่าเริ่มหาทางที่จะฟื้นฟูเส้นทางอาชีพตัวเองกลับคืนมาอีกครั้งโดยมีเป้าหมายอยู่ที่การหวนกลับไปเล่นในศึกกัลโชเซอิตาลีซึ่งมีสโมสรอย่างนาโปลีอาตาลันตาอินเตอร์มิลานโรม่าและเอซีมิลานพร้อมอ้าแขนต้อนรับไปใช้งานอย่างไรก็ตามนะครับปัญหาในการย้ายทีมของเคียซ่าคือค่าเหนื่อยของจำนวนมหาศาลของเจ้าตัวโดยรายงานอ้างว่าอยู่ที่ประมาณ 7.5 ล้านยูโรต่อฤดูกาลซึ่งทำให้เป็นเรื่องยากสำหรับบรรดาสโมสรที่ให้ความสนใจนะครับโดยเฉพาะในลีกอิตาลี ด่วนฮามันนัดลิเวอร์พูลเดินเครื่องเซ็น2แข้งเสริมทัพ ดิมาฮามันนะครับตำนานห้องเครื่องของลิเวอร์พูลได้แนะนำบอร์ดบริหารหงส์แดงดำเนินการยื่นข้อเสนอคว้าตัวจอห์นดูรันหัวหอกแอสตันวิลล่าและมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธเข้ามาเสริมทัพเนื่องจากผู้เล่นทั้งสองรายนั้นมีคุณภาพมากพอที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับ อดีตกองกลางชาวเยอรมนีกล่าวว่าลิเวอร์พูลจะสามารถดึงแฮร์รี่เคนมาได้หรือไม่พูดตามตรงเขาดูมีความสุขที่ไบเยิร์นมิวนิกและผมก็ไม่คิดว่าไบเยิร์นมิวนิกต้องการขายเขาเช่นกันผมไม่คิดว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นและลิเวอร์พูลไม่เคยใช้จ่ายเงินมากขนาดนั้นดังนั้นมันจึงไม่น่าเป็นไปได้ อย่างไรก็ตามจอห์นดูรันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและวิธีการเล่นของเขามันช่วยให้คุณมีทางเลือกในแนวหน้าได้เสมอเขาสร้างพื้นที่ในแนวรุกและสร้างผลกระทบอย่างมากให้กับวิลล่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลต้องจับตาดูเขาอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันฮามันยังเชื่อด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจำเป็นจะต้องเริ่มค้นหาตัวแทนในตำแหน่งแบ็กซ้ายของแอนดรูว์ โรเบอร์สันได้แล้วและเคอร์เคสเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมโดยระบุว่ามิลอส เคอร์เคสเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเราเห็นเขาทำได้ดีมาตลอดกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกถ้าคุณเล่นได้ดีคุณก็จะรับความสนใจอย่างมากโรเบอร์สันอายุ 30 ปีแล้วและคอสตาส เซมิกาสก็เป็นตัวสำรองที่ดีแต่เขาต้องการย้ายออกไปในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาในตอนนี้แบ็กซ้ายมันเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลควรมองหาตัวเลือกอย่างแน่นอน โรเบอร์สันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่กำลังถดถอยจากการกรำศึกหนักหากมีผู้เล่นระดับเคอร์เคสหรืออัลฟอนโซ เดวีทำไมคุณไม่ลองทาบทามพวกเขาล่ะเคอร์เคสทำให้ผมนึกถึงยอนฮาเน่ริเช่มากๆริเช่ชอบบุกไปข้างหน้าเขาเป็นแบ็กซ้ายที่เล่นเกมรุกได้ดีมากและทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมมันเป็นโบนัสถ้าคุณมีฟูลแบ็กที่เล่นเกมรับดีๆแต่สามารถทำประตูสร้างสรรค์โอกาสหรือจ่ายบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้มันก็ทำให้เกมง่ายขึ้นมาก จวดพี่น้องจวดหงแดงมั่นใจโรมาโนอัปเดตข่าวดีซาลาฟันไดใกล้ต่อสัญญาฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับกูรูตลาดการซื้อนักเตะชื่อดังก็มาเปิดเผยข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับอนาคตของ2แข้งดังของหงแดงลิเวอร์พูลอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์โดยระบุว่าลิเวอร์พูลมีความมั่นใจว่าจะสามารถรั้งตัวทั้งคู่ให้อยู่กับทีมต่อไปได้ โรมาโน่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับคอร์ดออฟไซด์ผ่านเดลี่เบทแฟร์ว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะยังคงต้องทำงานหนักเพื่อโน้มน้าวใจให้ซาลาห์และฟานไดค์จรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่แต่การเจรจาเป็นไปในทิศทางบวกและทางสโมสรก็มีความมั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ลิเวอร์พูลยังคงเจรจากับเวอร์จิล ฟานไดค์และโมซาลาห์อยู่โรมาโน่กล่าว ลิเวอร์พูลยังคงยืนกรานในจุดยืนของพวกเขา พวกเขามีความมั่นใจที่จะทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้กับซาลาห์และฟานไดค์แต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆในการเจรจา ดังนั้นพวกเขายังมีงานอีกมากที่จะต้องทำตามข้อตกลงเหล่านั้น อย่างไรก็ตามโรมาโน่ไม่ได้พูดถึงสถานการณ์ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน ทำให้เกิดความกังวลว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่สามารถรั้งตัวแบ็คขวาดาวรุ่งรายนี้ไว้ได้ ทั้งนี้นะครับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาร่าและฟานไดค์ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งซาร่าที่กำลังโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมและเป็นกำลังสำคัญในการลุ้นแชมป์ของทีมขณะที่ฟานไดค์เองก็ยังคงเป็นกัปตันทีมและเป็นผู้นำในแนวรับของลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่ง แฟนๆหงส์แดงนะครับคงต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะสามารถรั้งตัว2แข้งกุศกันให้อยู่กับทีมต่อไปได้หรือไม่นะครับนี่คืออัปเดตล่าสุดนะฮะจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับเทียหนึ่ง ด่วน FSG พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลคว้าโมเมดซาลาห์เสริมทัพ อนาคตของโมซาลาห์นะครับดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงตกเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการฟุตบอลหลังสัญญาของเขากับหงส์แดงกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้โดยล่าสุดนะครับมีรายงานจากสื่อฝรั่งเศสนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสพร้อมยื่นข้อเสนอคว้าตัวซาลาห์ไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวแม้ว่าซาลาห์จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับและช่วยให้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและนำโด่งในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สถานการณ์สัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์กับหงส์แดงกลับยังไม่มีความคืบหน้าซึ่งสร้างความกังวลใจกับแฟนบอลไม่น้อยนะครับ โรแมงโคลัดกาวดินนักข่าวฟุตบอลชาวฝรั่งเศสรายงานมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมทุ่มเงินค่าเหนื่อยระดับมหาศาลให้กับซาลาห์ด้วยสัญญา 3 ปีพร้อมกับเงินค่าเหนื่อย 414,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อโน้มน้าวให้ซาลาห์ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ย้ายมาร่วมทีมอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนาเซอร์อัลเคเลฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงก็เคยออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องการคว้าตัวซาลาห์แล้วหลังจากที่สื่อฝรั่งเศสอย่างเลกิปและเลอปาริเซียงรายงานมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงได้เริ่มต้นเจรจากับตัวแทนของซาลาห์แล้ว มันไม่เป็นความจริงอัลเคเลฟีกล่าวกับสกายสปอร์ตเยอรมนีเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและน่าทึ่งมากแต่พูดตามตรงเราไม่เคยพิจารณาเขาเลยเรารู้ว่าทุกสโมสรต้องการตัวเขาแต่ข่าวลือเกี่ยวกับเรานั้นไม่เป็นความจริง ขณะเดียวกันนะครับพอกอตนักข่าวจากลิเวอร์พูลก็รายงานมาว่าลิเวอร์พูลยังคงเจรจาสัญญาชุดใหม่กับตัวแทนของซาลาห์รวมถึงเวอร์จิล ฟานไดค์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งทั้ง3คนจะหมดสัญญากับหงส์แดงหลังจบฤดูกาลนี้ อนาคตของซาลาห์จะเป็นอย่างไรต่อไปแฟนบอลหงส์แดงคงต้องลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อว่าสุดท้ายแล้วนะฮะดาวยิงคนสำคัญของพวกเขาจะเลือกต่อสัญญาชุดใหม่กับลิเวอร์พูลหรือจะย้ายไปหาความท้าทายใหม่ๆกับเปเช่นะครับ ฝ่าวเด้อพอมาพี่น้องอันเขาพร้อมทุ่มได้บัดตานี้ ลิโอเชื่อหงแดงชิวแชมป์ลีกบังโมคว้าบอลลงดอแต่สล็อตถูกเมิน ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตประกันหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาทำนายทายทักผลรางวัลฟุตบอลประจำปี 2005 โดยเชื่อมั่นว่าหงแดงลิเวอร์พูลจะผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและโมเมดซาลาห์ปีกตัวเก่งจะคว้ารางวัลบอลลงดอแต่ที่น่าสนใจก็คือเฟอร์ดินานด์กลับไม่เครดิตอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแม้แต่น้อย ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทิ้งห่างอันดับที่ 2 ถึง 8 คะแนนแถมยังผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพ เฟอร์ดินานด์แสดงความเห็นค้านกับแกรี่ เนวิลอดีตเพื่อนร่วมทีมโดยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ส่วนแชมป์ยุโรปเฟอร์ดินานด์มองว่าเรอัลมาดริดจะป้องกันแชมป์ได้สำเร็จแม้ว่าราชันชุดขาวจะแพ้ลิเวอร์พูล 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มก็ตาม ในส่วนของรางวัลบัลลงดอร์เฟอร์ดินานด์ยกให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงแล้ว 20 ประตูกับอีก 17 แอสซิสต์จากการลงเล่น 26 นัดในทุกรายการจะเป็นผู้คว้ารางวัลไปครอง อย่างไรก็ตามครับเฟอร์ดินานด์กลับมองว่าโคลพาเมอร์ดาวรุ่งของเชลซีจะเป็นผู้คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกและรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีส่วนเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงแมนซิตี้จะคว้ารางวัลดาวซัลโวแม้ว่าปัจจุบันซาร่าจะนำเป็นดาวซัลโวณขณะนี้อยู่ก็ตาม แต่ที่น่าแปลกใจที่สุดก็คือเฟอร์ดินานด์ไม่เลือกอาร์เนอ สล็อตให้เป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีแต่กลับเลือกนูโน่ เอสปิริโตซันโตกุนซือของนอตติงแฮมฟอเรสต์หากสามารถพาทีมรักษาฟอร์มเก่งและจบอันดับบนสุดของตารางคะแนนได้การทำนายของเฟอร์ดินานด์สร้างความฮือฮาและเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะการมองข้ามอาร์เนอ สล็อตที่ผ่านลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าคำทำนายของเฟอร์ดินานด์จะเป็นจริงหรือไม่ แกรี่ เนวิลชมเทนต์เก่งขึ้นเพราะฟังคำแนะนำของเขาตั้งแต่ปี 2022 ห่วยแม่นแมนอยู่บ่ครับ แกรี่ เนวิลนะครับอดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชื่นชมเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลว่าพัฒนาฝีเท้าในด้านเกมรับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในฤดูกาลนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาแนะนำให้ดาวเตะหงแดงมุ่งเน้นพัฒนาในจุดนี้ เทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ลิเวอร์พูลรั้งตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยคะแนนนำ8คะแนนหลังบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด5-0 ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวยังทำประตูได้ในเกมนี้ด้วยนอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกคาโรคัพ แม้ว่าจะมีข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในถิ่นแอนฟิลด์แต่ผลงานของเทรนต์ในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะยิ่งในด้านเกมรับได้รับคำชมอย่างมากซึ่งเป็นผลพวงมาจากการทำงานหนักร่วมกันกับอาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมที่มุ่งเน้นปรับปรุงจุดอ่อนในด้านนี้ของเขา ผมคิดว่าเกมรับของเขาพัฒนาขึ้นมาเนวิลกล่าวในรายการ Monday Night Football ทาง Sky Sports เขาไม่ได้สมบูรณ์แบบและผมไม่คิดว่าเขาจะทำได้ตลอดไปแต่ผมคิดว่าตอนนี้เขามีความเข้มข้นและทัศนคติที่ดีขึ้นในการป้องกันมากกว่าที่ผมเคยเห็นมาก่อนในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก เราพูดถึงโมซาลาห์และสิ่งที่เขาทำได้ในตำแหน่งทางขวาแต่สิ่งที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนทำได้จากด้านหลังของเขานั้นมันน่าทึ่งมาก คำกล่าวชื่นชมของเนวิลครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อ 2 ปีก่อนเจ้าตัวเคยแนะนำให้เทนต์ อเล็กซานเดอร์โนพัฒนาเกมรับท่ามกลางข้อสงสัยเกี่ยวกับโอกาสการติดทีมชาติอังกฤษเพื่อไปลุยศึกฟุตบอลโลกโดยอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงเชื่อว่าดาวเตะจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกแต่จำเป็นต้องพัฒนาเกมรับให้แข็งแกร่งขึ้น แบ็คขวาคนไหนที่ผมเคยเห็นในประเทศนี้สามารถทำได้อย่างที่เขาทำได้เนวิลกล่าวกับสกายสปอร์ตดังนั้นหากเขาสามารถพัฒนาทักษะพื้นฐานด้านการป้องกันได้และมีความสม่ำเสมอเราจะไม่เพียงแต่มีแบ็คขวาตัวรุกที่ดีที่สุดคนหนึ่งของประเทศนี้เท่านั้นแต่เราอาจจะมีแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกเคยสร้างมาด้วยเนวิลกล่าวเสริมว่าผมคิดว่าเทนส์ต้องพัฒนาการป้องกันตัวเองผมเคยบอกไปแล้วเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วว่าเขาขาดความจริงจังในการป้องกันตัวเองและขาดความระมัดระวังในบางช่วงของอาชีพเขาสิ่งนี้มันทำให้เขาถอยหลังจากคำกล่าวของเนวิลก็แสดงเห็นแล้วว่าเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนได้รับฟังคำแนะนำและนำไปปรับปรุงแก้ไขจนพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเกมรับซึ่งถือว่าเป็นการตอบสนองต่อเสียงวิจารณ์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ของขึ้นแฟนหงเดือดนะครับเรอัลมาดริดหวังคว้าตัวเทนต์ด้วยค่าตัวสุดถูกแค่ 20 ล้านปอนด์ แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างพากันตกตะลึงเมื่อได้รับทราบข่าวว่าเรอัลมาดริดพร้อมทุ่มเงินเพียง 20 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเทนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ เทนต์เหลือสัญญากับหงแดงเพียงแค่ 6 เดือนและมีข่าวเชื่อมโยงกับราชชุดขาวเรอัลมาดริดมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ดานิเอล กาบาคาวแบ็คขวาตัวจริงของเรอัลมาดริดได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องพักยาวตลอดทั้งฤดูกาลทำให้มาดริดต้องมองหาตัวแทนและเล็งเป้าหมายมาที่เทนส์ อเล็กซานเดอร์โน เดลันตื่นครับรายงานมาว่าเรอัลมาดริดได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาแล้วแต่ถูกปฏิเสธกลับมาในทันทีโดยพอจอยนักข่าวจากเดอะไทม์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าจะไม่ขายเทรนต์ในเดือนมกราคมนี้แม้ว่าจะเสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ก็ตามนะครับ ล่าสุดมีรายงานว่าเรอัลมาดริดพร้อมจ่ายเงิน 20 ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของเทรนต์ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับฝีเท้าและความสำคัญของเขาที่มีต่อลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามแฟนบอลลิเวอร์พูลมองว่าเงินจำนวนนี้ไม่คุ้มกับการเสียเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่กำลังลุ้น 4 แชมป์อยู่ แฟนบอลบางส่วนนะครับแสดงความคิดเห็นว่าขายเทรนต์ 20 ล้านปอนด์เหมือนเสียเข้าไปแบบฟรีๆนั่นแหละคอมเมนต์ต่อมาเก็บก็ไว้เถอะต่อให้จ่าย100 ล้านปอนด์ก็ไม่ขายคอมเมนต์ต่อไป เรากำลังลุ้นแชมป์จะขายเทนต์ไม่ได้เด็ดขาดคอมเมนต์ต่อมา20 ล้านปอนด์มาน้อยเกินไปเก็บเขาไว้ช่วยทีมลุ้นแชมป์ดีกว่ามูลค่าของเทนต์มากกว่า20 ล้านปอนด์อย่างแน่นอนจากกระแสข่าวนี้นะเชื่อว่าลิเวอร์พูลคงจะไม่ยอมปล่อยเทนต์ออกจากทีมอย่างแน่นอนและน่าจะพยายามเจรจาต่อสัญญาใหม่ให้กับเขาต่อไปนะครับไผขายกับบ้าล่ะครับมึงเอา20 ล้านปอนด์ไปซื้อตับบังฮุงกินยังบ่พออยู่โว้ยก็ดูถูกพวกกูพอดนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่2 มกราคมนะครับจวดคือเก่า ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ